สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับคลิปของเราในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวของจิซากิหรือว่า Overhaul กันดีกว่านะครับผมเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเนาะว่าจิซากิหรือว่า Overhaul เนี่ยจะได้มีโอกาสกลับมาใน My Hero ภาคสุดท้ายหรือเปล่านะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังตอบทุกคนไม่ได้นะว่าจิซากิเนี่ยจะได้กลับมาหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยบทบาทของจิซากิเนี่ยมันควรจะจบไปตั้งแต่ในช่วงซีซั่น4แล้วใช่ไหมหลังจากที่แพ้กับเดกุแล้วก็โดนชิการากิเนี่ยตัดแขนไปในตอนนั้นนะครับมันก็แบบไม่มีพิษไม่มีภัยเลยแล้วอะไม่รู้ว่าจะกลับมาแล้วได้อะไรนะครับผมแต่ว่าในช่วง My Hero ช่วงที่ All for One แหกคุกเนี่ยจิซากิก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ได้ออกมาจากคุกนะครับผมดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวในคลิปเนี้ยเราก็เลยจะมาคุยกันดีกว่านะครับผมว่าจิซากิเนี่ยมีโอกาสกลับมาหรือเปล่านะครับผมแล้วถ้าเกิดกลับมาเนี่ยจะกลับมาเข้าฝั่งไหนนะครับระหว่างฮีโร่กับ villain นะครับผมโดยจิซากิเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าเขาเนี่ยก็เป็นยากุซ่านะครับเป็นเหมือนแก๊งมาเฟียที่อยากจะฟื้นฟูสังคมยากุซ่าให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสังคมในปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่ villain ยากุซ่าเนี่ยก็ตกรุ่นเป็นเหมือนแบบพวกแก๊งโบราณอะไรแบบนี้ไปแล้วนะครับจิซากิเนี่ยก็หลงไหลในยากุซ่าแล้วก็ต้องการที่จะฟื้นคืนยากุซ่าเนี่ยให้กลับมานะครับเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการผลิตกระสุนลบอัตลักษณ์นะครับแล้วก็จำหน่ายยาเพิ่มประสิทธิภาพของอัตลักษณ์นะครับแล้วก็ขายเป็นแบบพวกขายยาอะไรประมาณนี้นะครับผมจนแบบฮีโร่เนี่ยจับได้จับแหล่งต้นตอของยาได้แล้วก็พบเบาะแสอะไรมากมายว่าจิซากิเนี่ยทรมานเด็กด้วยอะไรแบบนี้ฮีโร่เนี่ยก็เลยได้ทำการทลายรังยากุซ่าของจิซากินะครับแล้วก็ได้ต่อสู้กันนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยจิซากิก็ได้มาเจอกับเดกุนะครับแล้วก็ได้พ่ายแพ้กับเดกุนะครับที่ได้ทำการรวมพลังกับเอริแล้วก็สามารถจัดการจิซากิไปได้ในตอนนั้นนั่นเองนะครับผมจิซากิเนี่ยก็เลยโดนจับเนาะแต่ทว่าในระหว่างที่จิซากิเนี่ยกำลังถูกนำตัวไปส่งที่คุกทาทารอสนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็โดนแก๊ง villain นะครับพวกชิการากิสมาพันธ์ villain เนี่ยก็มาดักเล่นงานนะครับชิการากิเนี่ยมันก็อยากได้กระสุนลบอัตลักษณ์ของจิซากินะครับแล้วก็แค้นจิซากิส่วนตัวด้วยดังนั้นชิการากิเนี่ยมันก็เลยมาขโมยกระสุนลบอัตลักษณ์ของจิซากิที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็ได้ทำการตัดแขนของจิซากิทิ้งทั้งสองข้างนะครับผมโดยแขนของจิซากิเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ใช้งานอัตลักษณ์โอเวอร์ฮอลนะครับผมดังนั้นเมื่อจิซากิไม่มีแขนเนี่ยมันจึงทำให้จิซากิไม่สามารถใช้งานอัตลักษณ์ได้อีกต่อไปนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบทบาทของจิซากิก็หายสาบสูญไปนานมากนะครับเพราะว่าถูกนำตัวไปอยู่ในคุกอะไรแบบนี้เนาะแล้วจิซากิเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในภาคที่ All for One เนี่ยแหกคุกนะครับผมชิการากิเนี่ยก็ได้ทำการไปทลายคุกทาทารอสนะครับซึ่งจิซากิในตอนนั้นเนี่ยก็สภาพแบบไม่มีพิษไม่มีภัยแล้วนะสภาพหงอๆกลัวๆนะครับผมเขาเนี่ยบ่นแต่ว่า อยากเจอพ่ออยากหาพ่ออะไรแบบนี้ในช่วงที่นักโทษเนี่ยแหกคุกเปิดประตูคุกแล้วก็แหกคุกทลายคุกกันออกมาเนี่ยครับในตอนนั้นเนี่ยจิซากิไม่มีปัญญานะครับเปิดประตูคุกด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีแขนใช่ไหมแล้วคุกทาทารอสเนี่ยมันต้องใช้แรงเปิดค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมนั่นนะครับมันจึงทำให้เลดี้นากองเนี่ยสังเกตเห็นว่ามันมีห้องของผู้โดนขังเนี่ยห้องนึงนะครับพยายามที่จะออกมานะครับแต่ว่าออกไม่ได้เลดี้นากองเนี่ยก็เลยได้ทำการไปช่วยจิซากิออกมาจากคุกนะครับออกมาจากห้องขังเนาะนั่นนะครับมันจึงทำให้จิซากิหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้อยู่กับเลดี้นากองนะครับผมเลดี้นากองเนี่ยในตอนแรกเขาก็คิดว่าคงเป็นแบบคนธรรมดาไม่มีอะไรมั้งแต่ว่าหลังๆเนี่ยเลดี้นากองก็ได้รับคำสั่งนะครับจาก All for One ให้ไปตามล่าตัวเดกุแล้วก็ให้พาตัวเดกุเนี่ยมาหา All for One นะครับผมแล้วจิซากิเนี่ยก็ดันรู้จักเดกุดันรู้จักรูปร่างหน้าตาของเดกุนะครับเลดี้นากองเนี่ยก็เลยเอาจิซากิมาอยู่ด้วยนะครับผมเพราะว่าหวังให้จิซากิเนี่ยช่วยเรื่องเดกุนะครับช่วยแบบบอกเบาะแสหรือว่าความสามารถของเดกุอะไรแบบนี้เอามาใช้ประโยชน์แลกกับการที่เลดี้นากองเนี่ยเมื่อเสร็จงานแล้วต้องพาจิซากิไปหาพ่อนะครับเพราะว่าในตอนนี้จิซากิเขาบอกกับเลดี้นากองเองนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะล้างแค้นใครแล้วนะครับไม่ต้องการที่จะสู้อีกแล้วนะครับเขาเนี่ยต้องการแค่อยากเจอพ่อนะครับแล้วก็ขอโทษพ่อตัวเองนะครับผมซึ่งพ่อของจิซากิเนี่ยก็ไม่ใช่พ่อจริงๆนะแต่ว่าเป็นพ่อเลี้ยงนะครับที่เก็บจิซากิมาเลี้ยงนะครับผมแล้วก็เอาจิซากิเนี่ยมาเป็นแก๊งยากุซ่าด้วยนะครับผมแต่ว่าภายหลังเนี่ยเหมือนว่าพ่อจิซากิเนี่ยจะแบบขัดคำสั่งจิซากิแล้วก็ไม่ให้จิซากิเนี่ยใช้พลังกับเอริอะไรแบบนี้นะครับจิซากิเนี่ยก็เลยได้ทำการให้พ่อตัวเองเนี่ยป่วยนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะแล้วก็ทำตามแผนของตัวเองนะครับในขณะนั้นเนี่ยจิซากิคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำแผนการของตัวเองเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะมารักษาพ่อตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าแผนการของจิซากิเนี่ยก็ล่มไปซะก่อนเนาะนั่นนะครับจึงทำให้จิซากิเนี่ยก็ถูกเลดี้นากองหลอกมานะครับเพราะว่าเลดี้นากองบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเนี่ยฉันจะพาแกไปหาพ่อนะดังนั้นตอนนี้แกเนี่ยต้องช่วยงานฉันแกเนี่ยต้องบอกความสามารถของเดกุแล้วก็รูปพรรณสันฐานของเดกุมาว่าเดกุเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็มีความสามารถอะไรอะไรแบบนี้นะครับผมและหลังจากที่เลดี้นากองเนี่ยได้เจอเดกุแล้วก็ได้ต่อสู้กันนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยจิซากิมันไม่ได้สนการต่อสู้ในครั้งนี้เลยนะมันเนี่ยร้องแต่ตะโกนหาพ่อนะบอกว่าเอ้ยไหนเธอเนี่ยบอกว่าจะพาฉันไปหาพ่อไงพาฉันไปหาพ่อได้แล้วพ่อฉันฉันจะไปหาพ่ออะไรแบบนี้ซึ่งเดกุเนี่ยก็เจอกับจิซากิด้วยนะครับผมหลังจากที่เดกุเนี่ยได้ทำการเอาชนะเลดี้นากองแล้วก็พูดโน้มน้าวให้เลดี้นากองเนี่ยกลับตัวกลับใจได้นะครับจิซากิเนี่ยเมื่ออยู่กับเลดี้นากองแล้วก็ไม่มีความสามารถแล้วนะครับตอนนี้จิซากิเนี่ยก็สู้เดกุไม่ได้สู้พวกฮีโร่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยจิซากิเนี่ยก็เลยโดนจับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในครั้งนี้จิซากิเนี่ยก็ได้ทำการเอ่ยปากถามเดกุนะครับว่าพาฉันไปหาพ่อหน่อยฉันอยากไปขอโทษพ่อฉันอยากเจอพ่อเดกุเนี่ยก็ดูเหมือนแบบจะไม่ได้ให้ค่าอะไรกับจิซากิแล้วนะครับเพราะว่าจิซากิเนี่ยมันเลวมากนะครับที่มันเคยทำกับเอริเอาไว้แต่ว่าเดกุเนี่ยก็ ยังได้มีการพูดว่าถ้าเกิดว่านายเนี่ยยอมไปขอโทษเอริจากใจจริงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพานายเนี่ยไปขอโทษพ่อนายอะไรแบบนี้แต่ว่าจิซากิเมื่อได้ยินชื่อของเอริเนี่ยครับมันก็เลยทำให้จิซากิเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าเออจริงสิเอริถ้าเกิดว่านายพาฉันไปหาเอริแล้วก็ให้เอริรักษาแขนให้ฉันเนี่ยฉันก็จะสามารถกลับไปหาพ่อด้วยตัวเองได้อะไรแบบนี้แต่ว่าหลังจากนั้นจิซากิก็บทหายไปเลยนะไม่มีข่าวคราวอะไรมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมคาดว่าน่าจะโดนจับส่งเข้าคุกไปอีกครั้งหนึ่งเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจนถึงตอนนี้เราจะเห็นว่าจิซากิเนี่ยมันบทมันอะไม่ควรกลับมาแล้วนะครับบทมันจบไปตั้งแต่ซีซั่น4แล้วก็หลังออกมาจากคุกแล้วก็โดนจับเข้าคุกไปพร้อมกับเลดี้นากองแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยคาดว่าโดยส่วนตัวจิซากิเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาในศึกสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าการที่จะให้เอริรักษาแขนจิซากิเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าขนาดให้เอริมาเจอกับจิซากิเนี่ยมันยังค่อนข้างเป็นไปได้ยากเลยอะเพราะว่าจิซากิเนี่ยมันทำเรื่องเลวทรามกับเอริไว้เยอะมากนะครับผมการที่จะให้สองคนนี้มาเจอกันเนี่ยมันค่อนข้างแบบสะเทือนใจเอริพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าถ้าเกิดศึกสงครามเนี่ยมันจบลงเนี่ยหลังจากที่ฝั่งฮีโร่ได้รับชัยชนะเดกุได้กลายเป็นสุดยอดฮีโร่แล้วเนี่ยผมว่าเดกุเนี่ยน่าจะพาตัวจิซากิเนี่ยไปหาเอริแล้วก็ให้จิซากิเนี่ยขอโทษเอริจากใจจริงนะครับแล้วก็หมดบทบาทของจิซากิไปแค่นั้นนะครับผมจิซากิเนี่ยไม่น่าจะได้กลับมาแล้วนะครับเพราะว่าไฟในการต่อสู้หรือว่าแบบสัญชาตญาณในการแก้แค้นอะไรแบบนี้มันก็ไม่มีแล้วนะครับมันไม่ได้แค้นชิการากิไม่ได้แค้นเดกุมันแค่อยากเจอพ่อมันแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับจิซากิแล้วทุกคนเนี่ยคิดว่าจิซากิจะได้กลับมาใน My Hero ภาคสุดท้ายหรือเปล่าซึ่งถึงแม้ว่าผมเนี่ยบอกว่าจิซากิมีโอกาสน้อยมากจะได้กลับมาแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากให้จิซากิได้กลับมานะเพราะว่าพลังของจิซากิเนี่ยถ้าเกิดว่าได้กลับมาแล้วก็เข้ากับทางฝั่งฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ช่วยฮีโร่ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการรักษาการต่อสู้อะไรแบบนี้มันทำได้หมดเลยมันครบเครื่องมากนะครับสำหรับพลังของไอจิซากิแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นไปได้ยากเนาะที่ฮีโร่เนี่ยจะเอา villain มาสู้ด้วยเพราะว่า villain มันก็คือ villain ใช่ไหมครับมีโอกาสในการหักหลังฮีโร่ได้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นจิซากิเนี่ยผมเลยคิดว่ามีโอกาสกลับมาน้อยมากๆนะครับผมโอเคแล้วทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นของตัวโอเวอร์ฮอลหรือว่าจิซากิก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยครับชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ